สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูมิชนะ แก้วบังวันนะครับ เลขประจำตัว หกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ครับ มาจากคณะเภสัชศาสตร์ครับ โดยที่ในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า Shopee นะครับ โดยที่แอปพลิเคชัน Shopee นะครับ เป็น e-commerce นะครับ ในการซื้อขายสินค้าหรือว่าบริการต่างๆ ผ่านในแอปนี้นะครับ และอีกทั้งนะครับ ยังมีความสะดวกสบายแล้วก็ง่ายครับ โดยที่ประโยชน์แล้วก็จุดเด่นของแอป Shopee นะครับ ก็คือแอป Shopee นะครับ มีความสะดวกสบายทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับ โดยที่ผู้ซื้อเนี่ยครับสามารถช้อปปิ้งสินค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนผู้ขายเนี่ยครับก็สามารถที่จะอัปโหลดสินค้าตัวเองเข้าไปในแอปได้อย่างง่ายนะครับ แล้วก็รวดเร็วครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ รออะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ยังจำเป็นในเรื่องของความปลอดภัยครับ โดยที่ในแอปนี้นะครับก็ยังมีสินค้าและบริการต่างๆนะครับ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งสินค้าหรือว่าจะเป็นการสั่งซื้ออาหารผ่านทางในแอปนะครับ โดยที่จะมีคนมาส่งอาหารให้กับเราครับ แต่ในที่นี้นะครับแอป Shopee นะครับก็ยังมีแบบมีผู้แข่งขันนะครับในในการตลาดทางเดียวกันนะครับ ก็คือตัวอย่างที่เราจะยกถึงนะครับ ก็คือจะเป็นแอป Lazada ครับ แอป Lazada เนี่ยครับก็เป็นแอปที่มีมาก่อนแอป Shopee ด้วยนะครับทำให้แบบแต่ภายหลังนะครับก็ ผมนะครับจะเลือกใช้แอป Shopee มากกว่าครับ และอีกแอปหนึ่งนะครับที่เพิ่งเป็นตีตลาดเข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็คือแอปชื่อว่า Temu ครับ ซึ่งแอป Temu นะครับเป็นแอปของทางประเทศจีนนะครับ โดยที่แต่ถึงจะมีข้อดีนะครับ แต่ Shopee ก็ยังมีจุดด้อยครับ โดยที่จุดด้อยของแอป Shopee นะครับก็คือ ในการที่จะซื้อสินค้านะครับ หากว่า สินค้าประเภทนั้นนะครับ มีมากเกินไปหรือว่าผู้ขายนะครับ มีผู้ขายที่มากเกินไปจะทำให้สินค้านั้นนะครับ มีคุณภาพต่ำนะครับ เนื่องจากว่าผู้ขายบางรายนะครับ ก็ต้องการที่จะกอบโกยผลกำไรนะครับ ซึ่งมีการนำสินค้าคุณภาพต่ำมาขายนะครับ หากเราหลงเชื่อนะครับ เราก็จะสามารถ แบบตกเป็นเหยื่อหรือว่าแบบได้รับสินค้าที่มีคุณภาพต่ำมาได้นะครับ สองก็คือหากผู้ขายนะครับเป็นผู้ขายต่างประเทศนะครับ แต่ผู้ขายต่างประเทศนะครับ มีการ ที่แพ็กเกจมาไม่ดีหรือว่าทำสินค้าที่แบบไม่มีคุณภาพมาให้เราเนี่ยครับ เราก็สามารถที่แบบในเรื่องของการที่แบบเคลมประกันเนี่ยครับ เราสามารถเคลมได้ช้ากว่าในประเทศนะครับ เนื่องจากว่าเราคุยกันคนละภาษาครับ แล้วก็บางทีเนี่ยครับอาจจะไม่ได้เงินคืนเลยนะครับ เนื่องจากว่าเหมือนแบบเหมือนเขาโกงเรานั่นเองครับ เกิดจากประสบการณ์โดยตรงของผมเองนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับผู้ขายเนี่ยครับ ก็คือการที่ผู้ขายเนี่ย ผู้ขายเนี่ย ได้ รับกำไรนะครับ แต่กำไรนั้นนะครับ ก็ต้องไปถูกหักจากค่าคอมมิชชั่นของภายในแอปครับ ก็คืออย่างเช่น ผู้ขายได้กำไร หนึ่งร้อย บาท ต้องแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทางแอปนะ เนื่องจากว่าแอปเป็นคนโปรโมทให้อ่าผู้ขายก็ต้องแบ่งให้ทำให้กำไรเนี่ยครับลดลงครับ ซึ่งค่าคอมมิชชั่นของแอป Shopee นะครับก็มีการเพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำให้กำไรต่อผู้ค้าเนี่ยครับ ลดลงเป็นอย่างมากครับ โดยทั้งนี้นะครับก็แอป Shopee นะครับก็เป็นแอปที่มีทั้งข้อดีแล้วก็เสียนะครับ โดยที่ในการที่เราผมเนี่ยครับยกแอปนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเป็นผู้ใช้งานจริง แล้วก็ทำให้เห็นถึงทั้งประโยชน์แล้วก็โทษของแอป Shopee ครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ